นะครับ นะอ่ะ ตอนนี้มีแบบฝึกหัดอยู่ในมือยัง สมุดด้วย วันนั้นครู เมื่อให้ทำแบบฝึกหัดหน้า16ใช่ไหม แล้วก็พูดถึงเครื่องหมายจราจรเนาะพอดีก็ หมดเวลาพอดี นะครับให้เรียนไปดูเพิ่มเติมนะไอ้เกร็ดน่ารู้ที่เขาให้มาเนี่ยนะมันเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดู บาง ชุดนี้นี่เรียน ชุดนี้นี่น่าจะเรียนไปไกลแล้วมั้งใช่ไหม เรียนไปไกลแล้วอะแต่ว่ามันไม่มีคนใหม่เนาะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสอนต่อ นะต่อใน เรื่องของ การแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหม การแก้โจทย์ปัญหา อสมการ นะ ในหน้า32ไม่ทราบว่าข้อ2ทำไหมทำป่ะแต่ข้อ1ครูจำได้ว่าให้ทำ ข้อ2ให้ทำถึงข้อ6เหรอ1ถึง6 1 2 3เฉลยแล้ว4 5 6ยังไม่ได้เฉลย อ่ะงั้นเรามาดูนะ4 5 6จะเรียนทำลงในสมุดได้เลยนะครับ1 2 3ทำไปไหมลงสมุดไหม อ๋อไม่ได้สั่งให้ลง ไม่ได้สั่งให้ลง โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ต้องลง นะวันนี้ยังไม่ต้องลงนะเดี๋ยวก็เกิดว่าเลิกขึ้นเรื่องใหม่แล้วค่อยลง เนาะอ่ะมาดูข้อที่4ของข้อ2ใหญ่หน้า32นะครับข้อ4โจทย์บอกว่า3ส่วน 8x บวก2ไม่เท่ากับ3ส่วน 2x บวก5อ่ะ เดี๋ยวนะสักครู่ใครเข้ามาเอ่ย M นี่คือใครครับ M ตัวเดียว อะไรนะครับ My เหรอ โอ้ทำไม เรียนกับใครลูก บ้านอยู่ใกล้กันเหรอ ใกล้กันก็คือมอเตอร์ไซค์วิ่งครึ่งกิโลไอ้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ไม่ใช่นะ ปั่นจักรยานก็ถึงแล้ว โอ้ถ้าไม่เกรงใจก็เดินมาก็ได้ลูกอ่ะ โอเคครับ โอเคครับ ดูนะเพิ่งจะเริ่มนะครับเพิ่งจะเริ่มในข้อที่4หน้า2หน้า32การแก้ นะครับนักเรียนถ้าเกิดเป็นแบบนี้เห็นไหมครับถือว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็น x เหมือนกัน นะครับแล้วก็กำลังของตัวแปรเป็น1นะครับ นักเรียนก็พยายามย้ายมันมาไว้ข้างเดียวกัน นะครับส่วนตัวเลขก็ย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกัน การย้ายนะครับวิธีการย้ายก็ย้ายแบบสมการนั่นเองนะครับ นะ ก็จะเป็น3ส่วน 8x ย้ายมาก็เป็นลบ3ส่วน 2x ใช่ไหมครับ ไม่เท่ากับ5ย้าย2มาก็เป็นลบ2นะครับฝั่งนี้เหลือ3นะครับฝั่งนี้ส่วนไม่เท่ากันนี่จับคูณไขว้เลย จับคูณไขว้ มันลบกัน แต่ x ไม่ต้องไปคูณนะ x ไม่ต้องไปคูณนะคูณไขว้เอา3 3คูณ2ได้6 8คูณ3ได้ลบ24ส่วนอะไรครับ ส่วน8 2 16ส่วน16เพราะเราคูณไขว้ x ตรงกลาง ข้างบนลบกันเหลือติดลบใช่ไหม ติดลบก็เป็นลบเท่าไหร่ ลบ18ส่วน 16x เท่ากับไม่เท่ากับไม่เท่ากับ3นะครับแก้โดยการอะไรครับ เอาคูณด้วย16ลบ16ส่วน18ใช่ไหม เวลาแก้มันเป็นเศษส่วนต้องคูณแบบว่าเอาส่วนขึ้นไปเป็นเศษแล้วเศษลงมาเป็นส่วนนะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ3แล้วก็คูณด้วย10ลบ16ลบ16ส่วน18อย่างนี้นะครับ การคูณ นะครูบอกแล้วว่า มีเครื่องหมายไม่เท่ากับที่เวลาคูณหรือหารด้วยลบแล้วเครื่องหมายไม่กลับนะครับ นะก็จะเป็นอะไรครับ อันนี้ ข้างบนคูณข้างบนลบเท่าไหร่ หรือตัดได้เนาะ3 3 1 3 3 6 18ก็เหลือลบ 16ส่วน6ลบ16ส่วน6เท่ากับ ไม่เท่ากับอะไร ไม่เท่ากับเห็นไหมครับกระดานล่างสุด เนาะอ่ะ ไม่เท่ากับเท่าไหร่6หารตอบเป็นจำนวนคละนะครับลบ6 2 12เหลือ4ส่วน2เหลือ4ส่วน6 4ส่วน6ทำเป็นเศษส่วนต่ำได้อีกนะครับ เอา2ตัดใช่ไหม อ่ะก็จะได้เท่ากับ2เศษ2ส่วน3ติดลบนะติดลบนะ ลบลบ อันนี้เครื่องหมายจุลภาคนะ ลบโอเค เพราะนั้นตอบ x ไม่เท่ากับ x ไม่เท่ากับลบ2เศษ2ส่วน3ถ้าเกิดมันเป็นเศษเกินนักเรียนก็ทำให้เป็นจำนวนคละ นะครับจำนวนคละประกอบไปด้วยจำนวนเต็มกับจำนวนอะไรครับเศษส่วนอย่างต่ำ เนาะ โอเค ต่อเลยนะ เพราะอันนี้ยังไม่ให้ทำลงสมุดนะครับให้เรียนดูวิธีการทำนะครับเดี๋ยวเรียนไปดูศึกษาวิดีโออีกครั้งหนึ่งต่อไปข้อที่5หรือนักเรียนอาจจะ short note ไว้ก็ได้นะครับ เอาไว้ศึกษาข้อที่5 5 24 x ลบ 4.5 น้อยกว่า 15 เล็ก x บวก 0.3 อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมครับยังไม่อยู่รูปสำเร็จนะครับนักเรียนต้องทำให้เรียบร้อยนะครับก็คือโดยการเอาอะไรครับ เอา5คูณเอา15คูณเข้าไปในวงเล็บใช่ไหม15คูณเข้าไป ฝั่งนี้เขียนไว้เหมือนเดิม24x ลบ 4.5 น้อยกว่า 15x เป็น 15x 15คูณ 0.3 เป็น 4.5 บวก 4.5 เสร็จแล้วนักเรียนก็ย้าย ลบ 15 ไปฝั่งนู้นย้ายลบ 4.5 มาฝั่งนี้ ก็เป็น 24x ลบ 15x น้อยกว่า 4.5 บวก 4.5 ใช่ไหม อันนี้เหลือกี่ x ครับ 9x ใช่ไหม 9x นะ 9x น้อยกว่า 9 ใช่ไหม 4.5 บวก 4.5 เป็น 9 อ่ะ 9 หารใช่ไหม เอา 9 มาหารฝั่งนี้ใช่ไหม ก็ 9x ก็เท่ากับ 1 ใช่ไหม 9 หาร 9 เท่ากับ 1 เพราะนั้น x น้อยกว่า 1 นะครับ ในข้อนี้ x น้อยกว่า 1 x น้อยกว่า 1 นะครับ ช็อตโน้ตไว้ดูก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้าเรียนนะดูวิธีการแก้อสมการนะครับ วิธีการเนี่ย จะคล้ายส่วนใหญ่จะคล้ายสมการการแก้สมการแต่จะแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเกิดว่านักเรียน จะหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าเนี่ยนักเรียนเอาจำนวนเต็ม ลบนะครับจำนวนเต็มลบไปคูณหรือไปหารเครื่องหมายมันจะกลับด้านนะครับเครื่องหมายมันจะกลับด้านเช่นน้อยก็จะกลับเป็นมาก น้อยกว่ากลับเป็นมากกว่า นะครับหรือมากกว่าก็จะกลับเป็นน้อยกว่า หรืออะไรครับหรือมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลับเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับในทางตรงข้ามน้อยกว่าหรือเท่ากับก็จะกลับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับอย่างนี้เป็นต้นนะครับยกเว้นเครื่องหมายไม่เท่ากับเครื่องหมายเดียว นะครับที่ไม่ต้องกลับด้านนะครับเพราะมันไม่มีคู่จะกลับนะ อ้าวต่อไป ข้อที่6ข้อที่6 2 x ลบ15น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 3x ลบอยู่นอกเล็บลบ 3x บวก5กรณีอย่างนี้ก็เช่นกันนะครับนักเรียนเอา2คูณเข้าไปในวงเล็บ อันนี้ก็ทำไมครับ จริงๆตัวนี้ข้างหน้าคือลบ1ใช่ไหม ข้างหน้าวงเล็บจริงๆตรงนี้คือลบ1นะ มันก็เหมือนกันเข้าคูณเข้าไปในวงเล็บเหมือนกัน นะครับมาคูณเข้าไป พอคูณเข้าไปปุ๊บ 2x ก็เป็น2วิธีทำ 2x ก็เป็น 2x 2คูณลบ15ก็เป็นลบ30 ลบ1คูณเข้าไปคูณ 3x ก็เป็นลบ 3x ลบ1คูณบวก5ก็เป็นลบ5นะครับ เพราะเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ การคูณจำนวนเต็ม ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันผลลัพธ์ได้บวกถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกันผลลัพธ์ได้ติดลบนะครับอันนี้ข้างนอกเป็นอะไรครับลบข้างในเป็นบวกเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบนะครับ และย้ายครับ ย้ายไปอันนี้ก็ย้ายมานะครับย้ายไปก็เป็น 2x บวกถูกไหมย้ายไปเป็นบวก บวก3ลบย้ายไปเป็นบวก ฝั่งนี้เดิมเป็นลบ5ฝั่งย้ายมาก็เป็นบวก30รวมเป็น5 5 5x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ5บวก30หักกันออกไปเครื่องหมายต่างกัน ตอบ25นะครับตอบค่าเป็นบวกเป็นลบ ตามตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าใช่ไหม ดังนั้นอันนี้ก็ย้าย5มาหาร25ใช่ไหมเพราะมันคูณอยู่ก็เป็น25หาร5ดังนั้น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ5นั่นเองนะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ5นั่นเองครับ เรียบร้อยในข้อที่5นะครับข้อที่6ตัวที่ข้อที่6นะครับทันไหม ถ้านักเรียนจะ short note แล้วมันไม่ทันเฟิร์นครูลบก่อนนักเรียนเดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ ต่อไปข้อที่7ครับ ข้อที่7 x บวก1ส่วน4มากกว่าหรือเท่ากับ8ลบ 2x ครับ8ลบ 2x เอาวิธีทำ นักเรียนวิธีทำนักเรียนดูนะตัวเนี้ย มันเป็นภาระเราใช่ไหม นะครับนักเรียนก็ย้ายข้างมาฝั่งนี้ซะ ย้ายข้างมา4มันหารอยู่ย้ายมาก็ต้องมาคูณใช่ไหม แต่เวลาคูณเราต้องคูณทุกตัวนะครับไม่ใช่มาคูณแค่8หรือมาคูณแค่ลบ 2x นะครับต้องคูณทั้งหมด ก็จะเป็น x บวก1ครูย้าย4มาแล้วนะย้าย4มาปุ๊บก็เป็น4วงเล็บ8ลบ 2x อย่างนี้นะเอามาคูณเห็นไหม เอามาคูณ ฝั่งนี้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ฝั่งนี้คูณเข้าไป 4 8 32ลบ 8x ใช่ไหมครับ4 2 8ลบ 8x เสร็จแล้วย้าย x กับ x ไปหากัน ย้ายลบ8ไปเป็นบวก8ฝั่งนี้ก็จะเป็น x บวก 8x ย้าย1มาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งขวามือก็เป็น32ลบ1เดิมเป็นบวกย้ายมาเป็นลบนะครับ นี่รวมกันเป็น 9x มากกว่าหรือเท่ากับ31ใช่ไหม x มากกว่าหรือเท่ากับ31หาร9บางครั้งนักเรียนเขาอาจจะให้ตอบเป็นรูปเศษเกินแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นเศษเกินต้องทำเป็นตอบเป็นจำนวนคละนะครับ9หารครับ9 3 27ใช่ไหม27กับ3เหลือ4 4ส่วน9นี่คือคำตอบนะครับ ดังนั้น x มากกว่าหรือเท่ากับ3เศษ4ส่วน9เรียบร้อยนะครับต่อไปข้อที่8นะครับ ข้อที่8 2ส่วน3ของ 2x บวก1น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน6ของ 10x ลบ3จัดการโดย เอาคูณเข้าไปในวงเล็บเรียบร้อยก่อนนะครับคูณเข้าไป คูณเข้าไป2ส่วน3คูณ2ก็ได้4ส่วน3ใช่ไหมครับ4ส่วน 3x ใช่ไหม ต่อไป2ส่วน3คูณ1ก็ได้เท่าเดิมไหม ได้เท่าเดิมไหม ได้เท่าเดิม เพราะว่าเลขอะไรคูณกับ1ก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับต่อไป น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน6คูณ10ก็ได้เป็น10ส่วน 6x 1ส่วน6คูณลบ3ก็คือลบ3ส่วน6เดี๋ยวเราค่อยมาตัดทอนให้เป็นส่วนต่ำเนาะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน บวก2ส่วน3น้อยกว่าหรือเท่ากับ ตัวนี้ตัดให้ตัดต่ำได้ไหม6หาร ให้เป็นนักเรียนมันเป็นเศษเกินใช่ไหมครับนักเรียนอย่าทำเป็นจำนวนคละนะ นะเรา เพราะว่าเวลาเราไปเจอโจทย์ที่เป็นจำนวนคละเราต้องทำเป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมเราถึงจะทำได้ต่อไปได้ใช่ไหม เพราะนี้มันเป็นเศษเกินอยู่แล้วไม่ต้องมาทำอะไรมันนะครับแต่เราสามารถทำเป็นส่วนต่ำได้ไหม2ตัด2 50 2 3 6เปลี่ยนเป็น5ส่วน 3x อันนี้ทำเป็นส่วนต่ำได้1 3 1 3 3 2 6ได้ลบ1ส่วน2เสร็จแล้วย้าย เนี่ยส่วนเท่ากันเลยย้ายยังไงไปยังไงดีวะเนี่ยย้ายนี่มาดีกว่าไหม มันจะได้เป็นบวกเลยเนาะเนี่ยเราย้ายกลับมาได้นะครับย้ายมาเพราะว่าตัวนี้ 4ส่วน 3ตัวนี้5ส่วน 3ส่วนมันเท่ากันใช่ไหมครับเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายมาปุ๊บก็จะเป็น5ส่วน 3ลบ4ส่วน 3มันก็จะมีค่าเป็นบวก นะครับและอันนี้ก็จะย้ายไปนู่นอันนี้ก็ย้ายไปก็เป็นบวก ย้าย2ส่วน 3นะครับบวก1ส่วน 2พอย้ายไป ต้องหมายกลับไหมอ่ะ ยังกลับมายังนะเพราะมันไม่ใช่เครื่องหมายลบใช่ไหม เหลืออะไรครับอันนี้5ส่วน 3 x ย้ายมาก็เป็นลบส่วน 4x ลบ4ส่วน 3x อันนี้เป็นเท่าไหร่ คูณไขว้ครับส่วน6แน่นอนใช่ไหมคูณไขว้อันนี้คูณนี่4บวก3 1 3ตรงนี้เอามารวมกันเลยครับก็เป็นเขียนเป็นใหม่เป็น5ลบ4 x ส่วน3อย่างนี้เห็นไหม วงเล็บนั่นนะวงเล็บ5ลบ4 x ส่วน3ตรงนี้ก็จะเหลือ1ส่วน 3x ใช่ไหม1ส่วน 3x ก็คือ x ส่วน3นั่นเองใช่ไหมครับใช่ไหม ใช่ไหม1ส่วน 3x มันก็คือ x ส่วน3นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่7ส่วน 6 7ส่วน 6กำจัดโดยการเอา3ย้ายไปคูณฝั่งนู้น นะครับก็จะเป็น7ส่วน 6คูณ3นะครับฝั่งนี้เหลือ x 3ตัด3 1 3 3 2 6 3 2 6ก็จะได้7ส่วน 2ใช่ไหม7ส่วน 2 7ส่วน 2 x อันนี้ดีกว่าไปตรงนี้มองไม่ค่อยเห็น นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น7ส่วน 2 7ส่วน 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ x หรือพูดง่ายๆว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน 2ก็ได้นะครับเอากลับด้านถ้านักเรียน พูด x ขึ้นก่อนนักเรียนเครื่องหมายจะต้องกลับตาม x ไป อันนี้มันเป็นเศษเกินใช่ไหม เศษเกินเราก็ทำให้เป็นตรงคะ2 3 6 เศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ3เศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ นะครับเรียบร้อยต่อไปข้อที่9ครับ ข้อที่9 3 m ลบ7ส่วน2น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2เล็บใหญ่ m บวก6ส่วน3กรณีอย่างนี้ทำไงดี เอาลบ2คูณเข้าไปนะครับคูณวงเล็บ อันนี้ก็3คูณเข้าไปก็เป็น 3m 3m ลบ21ส่วนคงเดิมนะไม่ต้องไปคูณส่วนนะเอา3ไปคูณข้างในเฉพาะตัวเศษ น้อยกว่าเท่ากับลบ2ลบ 2m ลบ12ใช่ไหม ส่วน3เสร็จแล้ว ทำยังไงแล้วมันมีส่วนอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยว10 นาทีนะครับทำไงก็คูณไขว้เลยลูกคูณไขว้เลย ตามอย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยคูณไขว้มาข้ามฝั่งมาเลย คูณไขว้เอา3ไปคูณนี่ก็เราก็เขียนใหม่เป็น3วงเล็บ3โทษที 3m ลบ21ใช่ไหม น้อยกว่าเท่ากับอันนี้ก็2คูณใช่ไหมครับ2วงเล็บลบ 2m ลบ2ลบ12นะครับ3 3 9 9m ลบเท่าไหร่ครับ63ใช่ไหม อันนี้ก็จะกลายเป็นลบ 4m ลบ12 24เห็นไหม ตรงนี้เราก็มองง่ายขึ้นเลยย้ายลบ4ไปเลยครับ 9m ย้ายมาเป็นบวก 4m นะย้ายลบ 4m มาเป็นบวก 4m ฝั่งนี้ก็ลบ24ย้ายเป็นมาเป็นบวก63นี่ก็เป็น 13m น้อยกว่าเท่ากับ ลบกัน เหลือเท่าไหร่9 39ใช่ไหมลูก39มีค่าเป็นบวกนะเพราะ63มันเป็นบวกมันมากกว่าลบ24 m ทำไงครับ เอา13มาหาร39 ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ13 3 39ใช่ไหมเพราะนั้นคำตอบคือ m น้อยกว่าหรือเท่ากับ3 m น้อยกว่าหรือเท่ากับ3นั่นเองนะครับมองเห็นไหม นะครับ โอเคนะเนี่ยนักเรียนเจอโจทย์อย่างนี้เห็นไหมถ้านักเรียนทำซ้ำๆซ้ำๆไปเจอโจทย์ที่มันคล้ายๆกันเราทำอยู่บ่อยๆเราจะรู้วิธีการแก้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายข้อที่10 ที่10ในวันพรุ่งนี้นักเรียนจะให้ทำลงสมุดแล้วนะครับ ข้อที่10 2x บวก 3x ไม่เท่ากับโอ้ข้อนี้ง่ายที่สุดเลย โอ้เป็น x หมดเลยนักเรียนรู้นี่คืออสมการเพียงแค่แปรเดียวนะตัวแปรเดียวนะครับเพราะมันเป็น x เหมือนกันนะอย่าบอกโอ้นี่มันจะมีตั้ง4ตัวครู2x บวก 3x เป็น 5x 4x 4x บวก 5x เป็น 9x ทำยังไงแล้วทีเนี้ย ย้ายตัวนี้มา ย้ายมาลบเนาะ 9x ลบ 5x อันนี้กลายเป็น0ใช่ไหม พอย้ายมาไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ 4x 0ไงต่อ เอา x ไปหารก็กลายเป็น0หารด้วย4นี่ x ใช่ไหม4หาร0ได้ไหม4หาร0ได้เท่าไหร่4หาร0ได้ สุดท้ายแล้ว4หาร0ได้4คูณอะไรได้0ลูก4คูณอะไรได้0 0 4 4 0ได้0 4เพราะนั้น4หาร0ได้0นะครับx ก็ไม่เท่ากับ0นั่นเอง นะ จบนี่อันนี้0หาร4นี่หารได้นะได้0นะแต่ถ้าเกิดว่า4หาร0ไม่ได้นะเพราะ0เป็นตัวหาร ตัวหารมันจะแบ่งใครได้ใช่ไหม นะครับแต่ถ้าตัวหารเป็นเลขอื่นและตัวตั้งเป็น0เนี่ยหารได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พรุ่งนี้อย่าลืมสมุดหัดนะครับเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ นะ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นเรื่องของตัวอย่างโจทย์ พรุ่งนี้จะขึ้นเรื่องของตัวอย่างโจทย์อสมการนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ